สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับวันนี้ Siam Channel ครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับมีด้วยกันทั้งหมดห้าเหรียญด้วยกันนะครับแต่ว่าความเป็นมาและก็ประวัติศาสตร์นั้นแตกต่างกันอย่างไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะครับแล้วก็มีเหรียญลักษณะพิเศษของในหลวงรัชกาลที่เก้านั้นที่หายากนะครับเป็นลักษณะแบบไหนนั้นวันนี้ Siam Channel จะมาแนะนำเพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บและก็ค้นหากันครับเราไปชมกันครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับก่อนอื่นทางช่อง Siam Channel และก็ทีมงานขอกราบขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับและก็ครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมทางช่อง Siam Channel ของเราและกดติดตามให้เรา เจ็ดหมื่น กว่าท่านนะครับขอกราบขอบพระคุณจากใจผมเชื่อแบบนี้ครับหลายๆท่านที่เข้ามาชม Siam Channel นั้นใช่ว่าจะมาหาเหรียญขายอย่างเดียวใช่หรือไม่ครับผมเชื่อว่ามีได้หลายท่านที่เข้ามาที่นี่มาชมช่อง Siam Channel นั้นต้องการรู้ถึงประวัติศาสตร์ของเหรียญและก็ความรู้ในด้านของเหรียญนะครับวันนี้นะครับ Siam Channel ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่นะครับให้ความเมตตาให้ความรู้แก่เพื่อนๆนักสะสมนะครับที่โพสต์ใต้คลิปอย่างสร้างสรรค์และมีประโยชน์ในเรื่องของเหรียญกันนะครับอย่างเช่นวันนี้ครับทางช่อง Siam Channel ต้องกราบขออภัยครูบาอาจารย์ด้วยหากผิดพลาดประการใดหากท่านมีอะไรเสริมนั้นโปรดนะครับโพสต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้น้องๆนักสะสมในชนรุ่นใหม่รุ่นหลังนั้นได้รับทราบกันด้วยนะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับทุกท่านครับวันนี้มีด้วยกันห้าเหรียญนะครับนั่นก็คือของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็คือมีทั้งพระเศียรเล็กและก็พระเศียรใหญ่นะครับมีความเป็นมาอย่างไรนั้นและก็เหรียญไหนที่หายากวันนี้เราจะนำเสนอให้เพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บกันด้วยนะครับต้องบอกทุกท่านแบบนี้ครับเหรียญกระสาบนะครับหมุนเวียนราคาสิบบาทนั้นออกใช้เป็นเงินหมุนเวียนนะครับครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับโดยผลิตเป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสีแทนการใช้ธนบัตรราคาสิบบาทที่ได้ยกเลิกไปแล้วนะครับด้านหน้านั้นนะครับจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าเป็นพ่อหลวงของเรานะครับ ส่วนเหรียญรุ่นแรกนั้นนะครับผลิตขึ้นนะครับใช้ระหว่างพศนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับจุดนี้น่าสนใจครับเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นมีการปรับปรุงนะครับเหรียญกระสาบหมุนเวียนเป็นชุดใหม่เพื่อลดต้นทุนการผลิตนั่นเองนะครับแล้วก็ปรับนะครับในส่วนของพระบรมรูปของพระองค์ท่านนั้นนะครับเปลี่ยนใหม่เป็นในส่วนของรูปปัจจุบันนะครับให้ดูเหมือนปัจจุบันมากขึ้นนั่นเองท่านสังเกตดูครับสองเหรียญนี้นี่คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับขออนุญาตนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นนะครับก็คือปีนี้นะครับจะเป็นลักษณะพิเศษก็คือจะมีสองแบบด้วยกันนั่นก็คือในส่วนของพระเศียรของพระองค์ท่านนะครับด้านหน้านั้นนะครับเหรียญแรกนั้นจะเป็นในส่วนของพระเศียรเล็กนั่นเองนะครับและก็เหรียญที่นำออกมาใหม่นั้นเป็นพระเศียรใหญ่นะครับซึ่งเป็นพระเศียรที่นะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านที่ดูของจริงในปัจจุบันนะฮะของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจะมีสองลักษณะนะครับหากแนะนำนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมครับถึงจะเป็นรุ่นเก่าอยู่แต่รุ่นนี้จะหาง่ายกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นพระเศียรใหญ่เหรียญนี้จะหายากนะครับแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมให้รีบเก็บนะครับมาอีกพศหนึ่งครับซึ่งเป็นในส่วนของพระเศียรใหญ่นะครับเป็นพศอะไรนั้นผมขออนุญาตพลิกเหรียญนะครับคือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับทำไม Siam Channel ถึงแนะนำปีนี้นะครับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นั้นมา เนื่องจากว่าปีนี้นะครับ เป็นพศที่ ฟ้าดับนะครับคือพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับเป็นวันที่ชาวไทยนะครับทั้ง ประเทศนะครับถือว่าสูญเสีย ความเสียใจครั้งยิ่งใหญ่นะครับก็คือในส่วนของ เอ่อวันที่ปีที่พระองค์ท่านนั้นสวรรคต นั่นก็คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญนี้คือเหรียญประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ หากเพื่อนๆนักสะสมนะครับจะเก็บไว้ บอกเล่าให้ลูกหลานนั้นผมแนะนำเลยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ลองเก็บไว้นะครับเก็บไว้เลยนะครับเหรียญนี้แล้วก็มาที่อีกปีหนึ่งครับคือปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับเหรียญนี้มีลักษณะพิเศษนะครับที่น่าสนใจนะครับวันนี้ทางช่อง Siam Channel ก็จะมาแนะนำด้วยนะครับในส่วนของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นก็ต้องบอกว่านะครับเป็นปีสุดท้ายนะครับที่มีการผลิตนะครับในส่วนของเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับในราคา สิบ บาท สองสีของในหลวงของพ่อหลวงของเราในรัชกาลที่เก้านะครับเป็นปีสุดท้ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะก่อนที่จะมาเป็นนะครับอของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันของเรานะครับ ก็เป็นในส่วนของปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นี่แหละครับปีสุดท้ายนะครับมีขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านเหรียญครับวันนี้หากเพื่อนๆนักสะสมนะครับอยากจะเก็บไว้นะครับเพื่อเป็นสติเตือนใจว่าครั้งหนึ่งนั้นเราอยู่ใต้ร่มพระบารมีของพระองค์ท่านนะครับก็คือนะครับในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าครับแนะนำให้เก็บนะครับแล้วก็มาดูลักษณะพิเศษที่ทางช่อง Siam Channel ของเราอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนักสะสมนะครับได้ดูกันนะครับว่าปีนี้นั้นนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้นนอกจากเป็นเหรียญประวัติศาสตร์แล้วนะครับอ่าเป็นเหรียญปีสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับยังเป็นปีที่นะครับหลายๆคนนะครับเจอแล้วก็ต้องเก็บนะฮะเหมือนกับ Siam Channel ครับเก็บเหรียญนี้นะครับดูลักษณะพิเศษนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตดูช้าๆนิดหนึ่งนะครับขออนุญาตใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นในส่วนของพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้านะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับฝั่งขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าเป็นปกตินะครับเหรียญนี้นะครับอ่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับเหรียญสิบไม่ใช่แค่พศนี้นะครับแต่ทำไมแนะนำพศนี้ก็เนื่องจากว่าเหรียญนี้คือเหรียญประวัติศาสตร์ปีสุดท้ายของในหลวงนั่นเองนะครับจะมีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆครับเมื่อสักครู่นี้ให้ดูไปแล้วนะครับท่านสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับจะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดช นะครับแล้วก็คำว่ารัชกาลที่เก้าเป็นไงครับ อ่า ต้องบอกว่าเหรียญนี้ปั๊มไม่ติดนะครับเห็นไหมครับ ต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับหากจะโอกาสที่จะปั๊มไม่ติดแบบนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับแล้วก็ตัวหนังสือนี่ก็สำคัญเห็นไหมครับ จะปั๊มติดนิดๆนะฮะปั๊มติดไม่เยอะนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับจะให้ดูด้านหลังนะฮะของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ดูนะครับปกติแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับจะเป็นในรูปแบบของตัวหนังสือนั้นจะเขียนคำว่าประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วก็มีคำว่าสิบบาทบอกราคานั่นเองนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับอยู่ตรงกลางเหรียญของเหรียญสิบนั้นจะเป็นในส่วนของนะครับพระปรางนะครับวัดอรุณนะครับนี่ก็นะขออนุญาตบอกชื่อในส่วนของวัดด้วยนะครับเนื่องจากว่านะครับคลิปของเราผมเชื่อว่าคงอยู่อีกนานนะครับกว่าจะไปถึงชนรุ่นหลังนะครับเผื่อลูกหลานของเราเข้ามาดูคลิป Siam Channel นั้นจะได้รู้ว่าหลังเหรียญสิบและก็เหรียญสิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบนั้นมีความสำคัญอย่างไรนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับท่านสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับตัวหนังสือนั้นนะครับคำว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบนั้นเหรียญแรกนั้นจะดูชัดเจนแต่เหรียญที่สองนั้นจะดูปั๊มเหมือนปั๊มไม่ติดมากนะครับเหรียญแบบนี้นะครับเนื่องจากว่านะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบมีความสำคัญแต่ถ้าหากว่านะครับมีความแตกต่างของเหรียญนั้นผมเชื่อว่านะครับในวันข้างหน้านั้นจะมีราคาต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญแบบนี้ก็มีราคาซื้อขายนะครับที่เป็นในส่วนของอย่างนี้ฮะด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับที่ตัวหนังสือนั้นพิมพ์ไม่ติดนะครับแบบนี้นะครับพิมพ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ตามกลุ่มนักสะสมนะครับมีการซื้อขายจริงนะฮะหลายคนไถ่ถามเข้ามาว่ากลุ่มนักสะสมนั้นเป็นกลุ่มอะไรนะครับอยากแนะนำเพื่อนๆนักสะสมแบบนี้ครับคำว่ากลุ่มนักสะสมของ Siam Channel นั้นคือกลุ่มนักสะสมที่มีการซื้อขายกันจริงนะฮะใน Facebook หรือตามกลุ่มตาม Google ต่างๆนะครับไม่ใช่เป็นร้านรับซื้อนั่นเองนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อมอบเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณและสวัสดีครับ